CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย สวัสดีครับเพื่อนที่ eFootball by ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ สิบ แผนที่เป็น formation สี่หนึ่งสามสอง และก็ สี่สองหนึ่งสาม ไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้ครับณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มีคนเขาก็มาครับ อยากให้ผมรวบรวมสอง formation นี้นะครับ สี่หนึ่งสามสอง แล้วก็ สี่สองหนึ่งสาม นะครับ ก็รวบรวมทั้งแผนใหม่แผนเก่านะครับที่เล่นเข้ามือปะปนกันไปนะครับมาฝากพวกเราในวันนี้ คลิปนี้ขอสัก หนึ่งร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับ หรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นบายบายจารย์ต้อง สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ช่องเป็นบายบายจารย์ต้อง มีเพจให้พวกเราติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้อง โอเคครับไปดู สี่หนึ่งสามสอง แล้วก็ สี่สองหนึ่งสาม สัปดาห์นี้นะครับอยู่ทีมไหนกันบ้างนะครับเอาไปดู สี่หนึ่งสามสอง ก่อนเลยนะครับเอถ้ากด default มามันอาจจะไม่ใช่ สี่หนึ่งสามสอง แต่ลักษณะการยืนจะคล้ายๆกันเลยนะครับ ตัวนี้แผนใหม่หมัดมานะครับ Quick Counter จะจ้าเลยล่ะแผน สอง สามสิบเก้าก็ไปที่ทัศโมสร Base Team Setting ไปที่ Base Team ครับ โอเคนะครับสองตัวแรกครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกา ตามหาลีกบราซิลดิวิชั่นสองครับ เลื่อนหาข้างล่างสุดเลยครับสโมสรรองสุดท้ายล่ะแผนสอง สามสิบเก้าก็ดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation สี่หนึ่งสามสอง แบบ original นะครับพี่น้องเนี่ยแบบนี้เลย เป็นหลังสี่กลางรับหนึ่ง สองข้างปีกต่ำตรงนี้กลางรุกสองตัวนี้เป็นหน้าต่ำจ้าๆครับตัวนี้แทคติกหลักเป็น Quick Counter ด้วยลาดแผนสอง สามสิบเก้าครับพี่น้อง ไปดูตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแผนหนึ่งที่ผมเล่นโคตรเข้ามือเลยเดี๋ยวจะบอกนะครับว่า ต้องปรับแบบไหนนะครับ ตัวนี้แทคติกหลักเป็น Quick Counter ครับลาดแผนหนึ่งหกสี่ก็ไปที่ทัศโมสร Base Team Setting ไปที่ Base Team ครับ โอเคนะครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ตามหาแล้วครับลีกเบลเยียมครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรที่สี่นะครับลาแผนหนึ่งหกสี่กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไป ก็จะเป็น formation สี่ สี่ สองครับ ผมแนะนำให้ตัวนี้มีการรับหนึ่งตัวโอเคนะครับ แล้วก็ นะครับเปลี่ยนจากตัวนี้เป็นตำแหน่ง Attacking Midfielder ก็ได้นะครับ แต่ถ้าอยากรับจ๋าๆก็เป็น เอ เอ็ม เอฟ ก็ได้นะครับ หรือ ซี เอ็ม เอฟ ก็ได้ แต่เมื่อเราเปลี่ยนเป็น เอ เอ็ม เอฟ หรือ ซี เอ็ม เอฟ นะครับ ตัวนี้เวลารับมันจะเป็น สี่ สอง สอง ทันทีนะครับนี่ตัวนี้มันจะลงมาต่ำขึ้นสุดลงสุดผมแนะนำให้เป็น box to box ดีเลยนะครับ เล่นเกมรับด้วย แล้วก็เล่นเกมบุกด้วยนะครับ แล้วก็หน้าคู่ตรงนี้นะครับก็เป็นสายผิวตัวหนึ่งแล้วก็สายที่เปิดมงตัวหนึ่งนะครับโอเคเป็นหลังสี่นอกนั้นไม่ต้องไปปรับอะไรนะครับอ่า individual instruction อะไรก็ไม่ต้องไปปรับนะครับ จัดตามนี้ได้เลยนะครับสองข้างนี้ก็เป็น perfect winger โอเคเลยนะครับ พี่น้องเทคนิคหลักเป็น quick counter ครับลาแผน หนึ่งหกสี่ สโมสรบรูครับ มาดูตัวนี้ครับ อ่า สี่ หนึ่ง สาม สอง แบบ original นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแผนใหม่ด้วยเทคนิคหลักเป็น possession game ครับ ลากแผน สองสี่เก้าเข้าไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับสองตัวแรกครับลูกทีทีวีเซาท์อเมริกา ตามหาลีกชิลี เลื่อนหานะครับพี่น้องเลื่อนหาสโมสรสติโกบราตรงนี้นะครับแผน สองสี่เก้า กดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืดของแผนนี้ก็กด default ไป ก็จะเป็น formation สี่หนึ่งสามสอง ครับ หลัง สี่ หน้าคู่ ปีสองข้างเป็นแผนหนึ่งที่แบบ original อีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าใครต้องการก็มากด default ทีมนี้ครับ เทคนิคหลักเป็น possession game ครับแผน สองสี่เก้า สโมสรสติโกบราครับ ไปดูอีกตัวหนึงนะครับ เมื่อกด default มาจะเป็น สี่ สอง หนึ่ง สอง แต่ตัวนี้ลักษณะการเคลื่อนที่ดีเลยนะครับ การยืนแบบนี้เลยแต่ สอง ตัวนี้เป็น center field ครับ เทคนิคหลักเป็น long ball แล้วก็ quick counter ลากแผน หนึ่ง สิบห้า สิบเจ็ดก็ไปที่ทัศโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่เทวีวิโรป ทีนี้ตามมาหานะครับลีกโปรตุเกสครับ ข้างล่างสุดครับสโมสรรองสุดท้ายละแผน หนึ่ง สิบห้า สิบเจ็ด กดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืดของแผนนี้นะครับก็กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สอง สอง ผมแนะนำให้ตัวนี้เป็นการรับ หนึ่ง ตัวนะครับนี่การรับ หนึ่ง ตัวนะครับ แต่ ตรงนี้เป็น center field นะครับเมื่อรับมันจะเป็นหน้า สี่ ทันทีครับโอเคครับแต่ตัวนี้เมื่อลุกนะครับมันจะเป็นหน้า สี่ แต่ถ้ารับมันจะเป็น สี่ สอง สอง นะครับแบบรับแน่นๆสวนกำดีเลยนะครับเทคนิคหลักเป็น long ball แล้วก็ quick counter ครับหลาแผน หนึ่ง สิบห้า สิบเจ็ด ครับ ไปดูหมวด สี่ สอง หนึ่ง สาม กันบ้างนะครับว่าแผนไหนที่ มันดีแล้วก็ทีมไหนที่ดีนะครับ ตัวนี้ quick counter จะจัดครับ จะมีการรับ หนึ่ง ตัวฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็น center field ลาแผน หนึ่ง ห้า ยี่สิบก็ไปที่ทัศมงสอนเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่เชวียุโรป ตามหาลีกอังกฤษครับ แล้วก็เลื่อนหานะครับข้างล่างเลยสโมสรมิวอร์ครับลาแผน หนึ่ง ห้า ยี่สิบกดดันไปแบกกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไป นี่ครับก็จะเป็น formation สี่ สอง หนึ่ง สาม ครับความพิเศษของแผนนี้ฝั่งซ้ายเป็นกลางรับฝั่งขวาเป็น center field ตรงนี้เป็น attacking midfielder เอ เอ็ม เอฟ นะครับฝั่งซ้ายเป็นปีกสูงครับฝั่งขวาเป็นหน้าต่ำ ซี เอฟ นะครับพี่น้องก็จะเป็นแผนหนึ่งที่แผนใหม่ สัปดาห์นี้นะครับสกันดินก็ จะแตกต่างกันไปครับ quick counter จ้าพี่น้องสโมสรมิวอครับรหัสแผนหนึ่งห้ายี่สิบครับไปดูตัวนี้นะครับหลังสี่กลางรับสองแต่สเตอร์ฟิลอยู่ตรงกลางครับสามารถเปลี่ยนเป็น เอ เอ็ม เอฟ ได้แล้วก็น่าจะเป็นแบบนี้เลยนะครับหน้าสามนะครับเทคนิคหลักเป็น quick counter รหัสแผนสองสองยี่สิบก็ไปที่สโมสร best team setting ไปที่ best team ครับ โอเคนะครับสองตัวแรกครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกา ตามหาลีกบราซิลครับข้างล่างสุดครับสโมสร เอส ซี Internacional รหัสแผนสองสองยี่สิบก็ดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปก็จะเป็น formation สี่สามสามครับตรงนี้สามารถเปลี่ยนเป็นตรงนี้ได้นะครับการรุกได้นะครับพี่น้องก็จะเป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม ที่เราต้องการนะครับตามนี้นะครับพี่น้องโอเคจัดไปครับเทคนิคหลักเป็น quick counter จ้าๆครับรหัสแผนสองสองยี่สิบสโมสร เอส ซี Internacional ครับมาดูแผนใหม่ดอกดอกสัปดาห์นี้เลยปีกหุบเข้ามากลางหุบเข้ามากลางสามตัวแต่ถ้ากด default มามันก็จะเป็น สี่ สี่ สอง นะโอเคนะครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter ครับปรับตำแหน่งนิดหน่อยครับรหัสแผนหนึ่ง สอง สองก็ไปที่สโมสร best team setting ไปที่ best team ครับ โอเคหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปตามหาลีกเดนมาร์กครับแล้วก็เลือกที่สโมสรเรนเดอร์บีรหัสแผนหนึ่ง สอง สองกดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไป ก็จะเป็น formation สี่ สาม สาม นะครับโอเคนะครับแนะนำให้ตรงนี้เป็นกลางรุกนะครับดีเลยนะครับพี่น้องโอเคและเวลาเล่นเกมรับนะครับมันจะลงมารับหมดเลยนะครับแต่ถ้าเล่นเกมรุกมันจะรีบขึ้นไปนะครับโอเคครับจัดไปครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter จ้าๆครับรหัสแผนหนึ่ง สอง สองสโมสรเรนเดอร์บีครับไปดูตัวนี้ครับอันนี้อันนี้ก็เป็นแผนอมตะที่คนชอบใช้นะครับมีการรับหนึ่งตัวฝั่งซ้ายสเตฟิลยืนชิดกันนะครับหน้าทางเทคนิคหลักเป็นอวาร์ก็ quick counter หลักแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบเจ็ดก็ไปที่ทัศโมสร best team setting ไปที่ best team ครับ โอเคนะครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปตามหาครับเนชั่นแนล เลื่อนหาครับ ทีมชาตินี้นะครับพี่น้องโอเคนะครับทีมชาติที่สิบเจ็ดยูเครนหลักแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบเจ็ดกดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สอง หนึ่ง สาม ครับสองตัวนี้ นะครับยืนชิดเข้ามาครับ ฝั่งขวาเป็น กลางรับ ฝั่งซ้ายเป็นสเตอร์ฟิลตัวนี้กลางรุกปีก ยืนสูงหน่อยนะครับโอเคนะครับเทคนิคหลักเป็นออวาร์ก็ quick counter ละแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบเจ็ดทีมชาติยูเครนครับไปดูตัวนี้ครับยืนแบบนี้เลยแต่กลางรับสองตัว long ball counter จะจ่าครับลาแผนห้า หนึ่ง สิบห้าก็ไปที่ทัศมุสร best team setting ไปที่ best team ครับ โอเคห้าตัวแรกครับเลือกที่ทวีปแอฟริกา แล้วก็เลือกที่ National ครับ เลื่อนหาพี่น้องเลือกที่ทีมชาติเคนยาและแผนห้าหนึ่งสิบห้ากด done ไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปก็จะเป็น formation สี่สองหนึ่งสามครับหลังสี่กลางรับสองตัวปีกสองข้างเทคนิคหลักเป็น long ball counter หลักแผนห้าหนึ่งสิบห้า ทีมชาติเคนยาครับไปดู ฝั่งขวากลางรุกฝั่งซ้ายเป็น center field หน้าแบบ original นะครับปีกทางตัวนี้มาใหม่ด้วย quick counter จะจ๋าหลักแผนหนึ่งห้ายี่สิบเอ็ดกูที่ตสโมสรเบททีมซิติ้ง ไปที่เบททีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปตามหาครับลีก อังกฤษครับ แล้วก็เลื่อนหาครับสโมสรนี้นะครับพี่น้องคาร์ดิฟบีรหัสแผนหนึ่งห้ายี่สิบเอ็ดกด done ไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปก็จะเป็น formation สี่สองหนึ่งสามครับ หลังสี่กลางรับหนึ่งฝั่งซ้าย center field หน้าทางแบบ original พี่น้องแทคติกหลักเป็น quick counter จะจ้าเลยล่ะแผนหนึ่งห้ายี่สิบเอ็ดสโมสรคาร์ดิฟบีครับไปดูตัวนี้นะครับ ก็คล้ายๆกันเลยกลางแบบนี้เลยแต่ฝั่งซ้ายจะเป็นหน้าต่ำนะครับเทคนิคหลักเป็น quick counter เหมือนกันครับหลักแผนสองหนึ่งสามก็ไปที่สโมสรไปทีมซิติ้ง ไปที่เบติมครับ โอเคนะครับสองตัวแรกครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกา ตามหาลีกโคลอมเบีย แล้วก็เลือกที่สโมสรที่สามหลักแผนสองหนึ่งสามกด done ไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปก็จะเป็น formation สี่สองหนึ่งสามครับการรับฝั่งขวาฝั่งซ้าย center field ตรงนี้เป็นหน้าต่ำฝั่ง ขวาเป็นปีกต่ำนะครับเทคนิคหลักเป็น quick counter ลาดแผนสองหนึ่งสามครับไปดูตรงนี้นะครับกลางรับสองตัวปีกสองข้างทางนะครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter แล้วก็ quick counter ลาดแผนสองหนึ่งสิบก็ไปที่ตสโมสรเบททีมเซตติ้ง ไปที่เบททีมครับ โอเคสองตัวแรกครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาตามหาลีกโคลอมเบีย แล้วก็เลือกที่สโมสรนี้นะครับวันนี้สเลตบีครับและแผนสองหนึ่งสิบกด done ไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่สองหนึ่งสามครับหลังสี่การรับสองปีกสองข้างเทคนิคหลักเป็น long ball counter แล้วก็ quick counter ลายแผนสองหนึ่งสิบครับไปดูตัวนี้นะครับ center field คู่เลยครับยืนแบบนี้เลยไม่ไม่มัดมาครับ quick counter จะจ๋าลายแผนหนึ่งสิบสาม สามก็ไปที่สโมสรเบททีมสติง ไปที่เบททีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ตามหานะครับลีกสเปนครับดิวิชั่นสอง แล้วก็เลือกที่สโมสรตรงนี้นะครับแผนหนึ่งสิบสาม สามกด done ไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ก็กด default ไปก็จะเป็น formation สี่สองหนึ่งสามครับหลังสี่กลาง center field สองตัวปีกสองข้างแบบ original การเทคนิคหลักเป็น quick counter ลาดแผนหนึ่งสิบสาม สามครับพี่น้องโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสิบแผน สี่หนึ่งส สาม สอง แล้วก็ สี่ สอง หนึ่ง สาม ประจำสัปดาห์นี้ที่หลายคนชอบใช้แล้วก็เป็นทั้งแผนใหม่แผนเก่าปะปนกันไปนะครับแผนเก่าก็จะเน้นแผนที่เล่นเข้าเมืองนะครับมาฝากพวกเราถ้าใครอยากได้แผนไหนเพิ่มเติมนะครับหรืออยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกม eFootball Mobile เพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเราชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ